สวัสดีครับพบกับผม ผมกลายเป็นพ่อบ้านซะงั้นนะครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะสัก 12 13แล้วมั้ง ก็วันนี้ก็จะมามุมเดิมนะครับ ก็เป็นห้องมุมหน้าบ้านนะครับ เป็นห้องรับแขกนะ แต่ว่ายายผมใช้แบบเอาไว้นอนเล่นตอนเช้าตอนกลางวันนะครับ ก็วันนี้จะกลับมาทำจุดเดิมนะ ถ้าใครได้ดู EP ที่ 1 ก็จะทำห้องนี้เป็นห้องแรกนะครับผม ก็วันนี้เราจะมารื้อใหม่หมดเลยนะครับ เป็นของขวัญวันปีใหม่ให้ยายนะผมจะมารื้อห้องยาย ตอนนี้ยายขึ้นไปนอนข้างบนแล้ว ยายก็ไม่ทราบนะ ก็จะมีผมจะย้ายหมดเลยนะครับ เหลี่ยมนี้เราจะไว้ทีวีนะ ผมจะเปลี่ยนมุมทีวีใหม่ แล้วก็จะย้ายเตียงนอนมาไว้มุมนี้นะครับ แล้วก็ยายซื้อแคร่มาใหม่นะ ก็เลยว่าจะขยับออกไปแล้วก็จะเก็บออกให้หมดเลยนะครับผม ส่วนมุมนี้ก็เป็นมุมเสื้อผ้ายายผมก็จะรื้อออกหมดเลยนะครับ ให้ห้องมันโล่งที่สุดนะครับ ยายจะได้แบบไม่ไอฝุ่นไออะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วนด้านนอกก็จะเป็นมุมหน้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรบานเกล็ดเหล็กอะ่ะ ก็จะเปิดออกให้ดูนะว่า ก็จะเป็นมุมหน้าบ้านจ๋าๆเลยไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมไปลุย ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ผมทำเป็น2ช่วงนะ ช่วงค่ำรอบหนึ่งแล้วก็ช่วงดึกอีกรอบหนึ่งแล้วตอนนี้ก็จะตี 2แล้วนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็โยกเตียงไว้มุมนะครับ แล้วก็ของทั้งหมดก็โยกไว้พักไว้ห้องตรงกลางก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้คัดแยกทีว่าอันไหนเอาไม่เอา อันไหนเอาก็น่าจะเก็บเข้าหลังบ้านเลย ให้ห้องมันโล่งที่สุดนะครับ แล้วก็แคร่เราก็ย้ายมาข้างนี้นะ เป็นส่วนหน้าบ้านเลย ประมาณนี้ห้องก็จะได้ห้องโล่งแล้วนะ มีตู้เย็นกับเก้าอี้ไว้ให้แขกนั่ง แล้วก็มีแคร่ไว้นั่งเล่นนะครับ ยายก็จะนอนตรงนู้น ตรงนี้ก็เอาไปเผื่อนั่งกินข้าวนั่งมีแขกมาได้นั่งได้นะ ปกติมันจะอยู่คู่กันไง เวลาแขกมาแขกก็ไม่กล้านั่งนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนทีวีผมก็ย้ายจากมุมนั้นนะ มุมนั้นย้ายสลับมามุมนี้ครับ แล้วก็เดินสายไฟไปเรียบร้อย เอาไว้นอนดูหนังต่อได้เลยจอใหญ่ๆยายน่าจะชอบนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับต้อนรับปีใหม่นะครับ คลิปนี้ก็จะลงหลังปีใหม่แล้วไปยังไงก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วย เป็นของขวัญปีใหม่ให้ยายนะครับ ห้อง นั่งเล่นนะครับ ไปให้ยายนั่งเล่นชั้นล่างนะ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย